ไฟใหม่ เขาเพิ่มน้ำขึ้นมา แล้วก็เขาก็เพิ่ม เก้าอี้แล้วก็ของใหม่ ที่เรียงไว้อยู่ตรงนั้น ส่วนวิวก็สวย ส่วนอันนี้คือแก้วใบไม้ นี่ก็องุ่นแล้วก็ต้นไม้แล้วก็โคมไฟ แล้วก็ไฟสวยแล้วก็ดอกไม้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกไม้กับที่นั่งไฟโคมไฟแล้วก็กระจก แล้วก็กระจก แล้วก็วิวสวยแล้วก็โคมไฟ แล้วก็พื้น แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีแก้ว แก้วก็ยัง แก้วจานใหม่จานใหม่ ส่วนแม่ก็นั่งรอ ส่วนไปบายของใหม่ วิวบรรยากาศแล้วก็มีกล้องวงจรปิดแล้วก็ มีเชือกเพื่อไม่ให้ ผ้าหล่น แล้วก็มีแก้วเรียงข้างบนแล้วแอร์ แล้วก็รูปภาพ ส่วนแล้วก็อันนี้เต็มไปหมด แล้วก็ของใหม่เลย ว่ามีอะไรจะบอก คงไฟ นี่ เวิร์กป้า แล้วก็วงจรปิดแล้วประตูอะไรสักอย่างหนึ่ง จบแล้วค่ะ